หลังจากที่เราบริโภคไป จนจะหมดแล้วนะครับ
มาหน่อยๆก็จอด
นี่ได้20กว่านาทีแล้วเนี่ยโอ้มันเป็นวุ้นดีอย่างนี้นี่เอง อ่ะดึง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 นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดึงดึงดึงกันมา ดึงดึงดีดิ นี่คือ
เป็นอย่างที่ผมไปบวช
ถ้าเขาขยี้ ถ้าใบ มันมีหลาย ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำบ่หลายมันก็ข้นแห้ง ข้นแห้งนี่มันก็เป็นอันนี้ดี เห็นปะ ไฟใส่ไฟชัดๆแจ้งนะ มันก็เป็นวุ้นดีนะเหนียวตึงเลยล่ะวุ้นก็ยัง ก็วุ้นดีๆนี่แหละ
ข้อเท็จจริงเป็นลายลักษณ์อักษรไม่เกิน1 สิงหาคม
แต่ว่าเคยกินน้ำผู้ลางคนเนี่ยนะ ประเทศมาเนี่ยมันเป็นจางๆเป็นเหลวๆ ทิ่มไว้มันก็ บ่เป็นวุ้น ข้นๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นวุ้นดีครับ นี่คือขยี้เองนะยองเองเอาใบมาหน่อยมายอง เอาใบมาหน่อยมายองเอง บ่หลายหรอกว่า20ใบนี่แหละแต่ว่าใบมันแก่ดีใบมันหนาตึบเลยเป็นขน
บ่แม่นแค่หนูที่มาคุบหรอบ่ นายธนกิจ โพสุรัตน์
เจ้ามันก็ ว่านะ
และก็นายธนัท
ว่านะ พอภัย
สสจังหวัดตาก
มันก็ได้เป็นอันดี ปึ๊บเห็นปะ ถ้าสายเบรกหน่อยผู้เฒ่าตัว อีพอตัว ตัวหยังอะตับควายระวังสิ สามารถหาตัวผู้เฒ่าก็ได้ เป็นตัวว่านี่ละตับควายว่านั่น
เนื่องจากว่าเพิ่นว่าในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา
เสียคนที่ดีดิมันว่าตับควายก็ได้
แล้วก็มีการแสดงออกที่บ่เป็นไปใน
กินไปหลายแล้วกินจนสิหมดแล้ว
ทั้งบทบาทในสภาและก็บทบาทนอกสภา โดยเฉพาะการลงมติในญัตติที่ผ่านบ่ไว้วาง
กินอ่างต้องขออภัยด้วยครับ
นายก และก็รัฐมนตรีรวมแล้ว11 คน เมื่อวันที่23 เดือน
จะกินอ่างต้องขออภัย อ่ะสมีละคลิปนี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
ตรงไปที่สำนักงานใหญ่ของ